ว โทธได้ไปสร้างอาณานิคมแห่งหนึ่งของแอตแลนติสที่อียิปต์โบราณ โทธนี่เอง เป็นผู้ที่สร้างมหาพีระมิดแห่งกีซ่า แต่ถูกเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นผลงานของพระเจ้าคีออฟ ฟาโรห์แห่งอียิปต์ โทธได้บรรจุองค์ความรู้และภูมิปัญญาโบราณของตนซ่อนไว้ใต้มหาพีระมิด พร้อมทั้งบันทึกของแอตแลนติสและเครื่องมือต่างๆ โทธได้ปกครองอียิปต์เป็นเวลายาวนานถึง 16,000 ปี ในช่วง 4-5 หมื่นปีก่อน และเขาได้รับฉายาจากผู้คนในสมัยนั้นว่าเป็นเทพผู้อมตะ คัมภีร์มรกตถูกเก็บเอาไว้ในมหาพีระมิด และได้รับการดูแลโดยเหล่าศิษย์ของโทธหลังจากที่โทธได้จากอียิปต์ไปแล้ว ซึ่งคัมภีร์นี้มีทั้งหมด 12 แผ่น ต่อมาในราว 3-4 พันปีก่อน ได้เกิดความวุ่นวายในอียิปต์ กลุ่มพระที่ดูแลมหาพีระมิดได้นำคัมภีร์มรกตไปที่อเมริกาใต้ ที่เป็นที่ตั้งของอาณานิคมของแอตแลนติสเช่นเดียวกัน ที่แห่งนั้นก็คือที่อยู่ของชนเผ่าชาวมายา ในศตวรรษที่ 10 ชาวเผ่ามายาได้อพยพไปอยู่ที่อื่น คัมภีร์มรกตได้ถูกซ่อนไว้ใต้แท่นบูชาของวิหารที่บูชาพระอาทิตย์ มหาพีระมิดแห่งกีซ่าไม่ใช่ห้องเก็บพระศพของฟาโรห์ แต่เป็นอารามถ่ายทอดวิชาเร้นลับต่างหาก ดร.โดเรลกล่าวว่า ตัวเขาได้บุกป่าฝ่าดงเข้าไปพบกับคัมภีร์มรกตนี้ที่ประเทศเม็กซิโกในปี 1925 แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้นำฉบับจริงออกมา จึงได้แต่คัดลอกคัมภีร์นี้กลับมาแทน คัมภีร์มรกตแผ่นที่ 1 กล่าวถึงความเป็นมาของชาวแอตแลนติสที่ชื่อโทธ โดยโทธเล่าเรื่องตัวเองว่า เขาต้องการบันทึกองค์ความรู้อันยิ่งใหญ่ของชาวแอตแลนติสไว้ให้กับคนรุ่นหลัง โดยโทธบอกว่าทุก 50 ปีและทุกพันปี เขาจะทำการอวตารและชุบร่างกายให้หนุ่มขึ้นมาอีกครั้ง โดยเข้าไปในอารามศักดิ์สิทธิ์และนอนใต้ดอกไม้แห่งชีวิต หรืออาบไฟแห่งชีวิต ตอนที่โทธเขียนคัมภีร์เล่มนี้ เขามีอายุถึง 50,000 ปีแล้ว โดยโทธบอกว่าเขาสามารถตั้งจิตให้ดวงวิญญาณของเขาไปเกิดในร่างอื่นหรือชีวิตอื่นได้ โดยร่างเดิมของเขายังคงนอนหลับอยู่ เขาสามารถเดินทางไปทั่วจักรวาล โดยใช้กระแสจิตเพ่งไปที่หัวใจของตน และที่นั่นมีความเร้นลับอันยิ่งใหญ่ดำรงอยู่ โทธและผู้ติดตามนั่งจานบินไปยังอียิปต์และควบคุมผู้คนโดยอำนาจจิต เขาสามารถปล่อยแสงปล่อยพลังได้ต่างๆนานา สะกดให้ผู้คนที่นั่นยอมรับเขาในฐานะเทพเจ้าและเป็นบุตรของพระอาทิตย์ ในคัมภีร์มรกตแผ่นที่2บันทึกไว้ว่า โทสบอกว่าที่ตั้งของอารามศักดิ์สิทธิ์ที่เขาใช้ชุบร่างกายทุก50ปีนั้น อยู่ใต้ทวีปแอตแลนติส ณ ที่อารามแห่งนั้นเป็นศูนย์รวมของพลังชีวิตที่ค้ำจุนสรรพชีวิตบนโลก ที่เรียกว่าดอกไม้แห่งชีวิต ทำหน้าที่เช่นเดียวกับโซลาร์เพล็กซัส จากสะดือในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งเป็นตำแหน่งเก็บพลังชีวิตของมนุษย์ โดยมีทางเข้าของพลังอยู่ที่กลางกระหม่อมหรือเรียกว่าจากมงกุฎ เมื่อโทษได้ฝึกฝนพลังชีวิตหรือปราณ จนตัวเขาบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้แล้ว เขาสามารถเลือกวิธีการทำงานของเขาได้อย่างเสรี สามารถไปอยู่ดาวดวงอื่นภพอื่นหรือจักรวาลอื่นก็สามารถทำได้ดังใจปรารถนา แต่ตัวเขา กลับตัดสินใจอยู่ในโลกนี้ต่อ และทำงานให้กับโลกนี้ เพื่อเป็นผู้นำแห่งการชี้นำจิตวิญญาณของมวลมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความมืดมิด และฟื้นฟูความเป็นเทพหรือความเป็นพระเจ้ากลับคืนให้แก่มวลมนุษย์ คัมภีร์มรกตแผ่นที่3โทษได้กล่าวถึงกุญแจที่จะไขไปสู่ปัญญาซึ่งจะนำมาซึ่งพลัง และพลังจะทำให้เกิดปัญญา เขากล่าวว่าสิ่งนี้อยู่ที่ความถ่อมตัวเพราะผู้ที่ยโสหลงตัวเองคือคนโง่ ที่ปฏิเสธที่จะเรียนรู้ คนเราพึงปฏิบัติตามคำสั่งของผู้รู้หรือสิ่งที่อยู่ในตัวเรา หรืออัตมัน ทรัพย์สมบัติเป็นเพียงวิธีการไม่ใช่เป้าหมาย เมื่อความต้องการทางวัตถุได้รับการตอบสนองแล้วควรหันมาสนใจยกระดับจิตวิญญาณ อัตมันหรือใจที่แท้ ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของหัวใจ ที่เชื่อมโยงกับต่อมไพเนียลในสมอง ใจที่แท้หรืออัตมัน ไม่ใช่แค่สนใจแสวงหาความมั่งคั่ง แต่มันเกี่ยวกับเรื่องความเป็นพระเจ้าหรือความบริสุทธิ์ของจิตเท่านั้น ความรักเป็นจุดเริ่มต้นของทาง และเป็นจุดสิ้นสุดของทาง โทษเน้นถึงความเป็นเอกภาพของทุกๆสิ่งในจักรวาลที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ความสงบเงียบคือกุญแจสำคัญไปสู่ความรุดหน้า จงใช้ความสงบเงียบ รักษาพลังภายในตัวไว้ อย่าหลงตัวเองว่าเรายิ่งใหญ่กว่าใครอื่น เพราะทุกคนต่างก็เป็นเพชร ต่างกันตรงที่บางคนเป็นเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนเท่านั้น ร่างกายเป็นธาตุดินที่หยาบ จิตเป็นธาตุไฟที่ละเอียด ก่อนที่จิตวิญญาณจะเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระอาทิตย์ดวงแม่หรือพระอาทิตย์ในโลกทิพย์ จิตวิญญาณจะต้องละจากร่างกายที่เป็นวัตถุหยาบเสียก่อน พลังสร้างสรรค์เกิดจากการเปิดตาที่3หรือต่อมไพเนียล คนธรรมดา ตาที่3จะเปิดอยู่เพียงเล็กน้อย ต้องฝึกฝนให้ตาที่3เปิดกว้างเต็มที่ เพื่อรวมเป็นหนึ่งเดียวกับปรมันได้ มีแต่ความเพียรกับประสบการณ์เท่านั้นที่จะทำให้จิตใจหลุดพ้นจากความมืดมิดได้ วัตถุเป็นเพียงรูปการที่จะแสดงออกมาของจิตเท่านั้น ขั้นสุดท้ายวัตถุกับจิตจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สรรพสิ่งล้วนอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มนุษย์เพียงใส่จิตเข้าไปในกฎของธรรมชาติเท่านั้น ปัญญาจะมาหาแก่ผู้แสวงหามัน สิ่งสำคัญคือโลกวัตถุก็คือมายาที่เกิดจากจิตใจของผู้มีอวิชชา แต่โลกวัตถุนี้ก็เป็นการสำแดงตนของพระเจ้าผู้สร้างโลกด้วยเช่นกัน มันเป็นกฎของจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นยุคใดก็ตาม ผู้ที่ตื่นแล้วจะได้รับแสงสว่าง ปัญญาและความเร้นลับเสมอ คัมภีร์มรกตแผ่นที่ 4 โทษได้กล่าวถึงประสบการณ์ทางจิตในการท่องจักรวาล จนเขาได้พบกับจิตสำนึกแห่งจักรวาล และได้เรียนรู้ว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกจักรวาลนี้ ดุจความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับเซลล์สมอง โทษได้แนะวิธีถอดกายทิพย์ออกจากกายหยาบว่า วิธีที่ดีที่สุดของการขยายโซลาร์เพล็กซิสหรือจักรสะดือ คือ ดอกไม้แห่งชีวิตในกายคนให้ใหญ่ขึ้น จนพลังชีวิตไหลเข้ามากระตุ้นกายหยาบให้ทำงานอย่างมีชีวิตชีวา เพื่อเป็นการเตรียมให้จิตออกจากร่างได้อย่างราบรื่น ต่อไปทำการอดอาหารในช่วงสั้นๆ ราวๆ1 วัน เพื่อตัดความรู้สึกภายนอกและไม่พูดจาใดๆ อยู่ในความสงบ เมื่อความสงบบรรลุถึงภาวะสมบูรณ์ โดยผ่านการโน้มนำแห่งชีวิตแล้ว ให้เพ่งจิตไปที่ต่อมภายนิว ที่เป็นที่ตั้งของจิตวิญญาณ ก่อนที่จะนึกถึงสถานที่ที่กายทิพย์ต้องการจะไป โดยจะต้องทำการสั่นขึ้นที่ต่อมภายนิว จากนั้นให้จิตหมุนภายในสมอง ให้จิตเคลื่อนที่ออกนอกศีรษะไปตามเส้นโค้งที่เกิดจากการหมุนข้างในนั้น การสั่นเป็นความเร้นลับอันยิ่งใหญ่ สรรพสิ่งล้วนเกิดจากความสั่นของคลื่นทั้งสิ้น การสั่นของคลื่นเป็นกุญแจของการสร้างจิตที่หลุดพ้น หากอยากต้องการเข้าถึงปัญญาก็ต้องหมั่นภาวนา การภาวนาเป็นการปรับการสั่นของคลื่นให้สอดคล้องกับพระผู้เป็นเจ้า การสั่นก็คือการปรับคลื่นจูนคลื่น เพื่อเข้าสู่ความถี่ความถี่หนึ่งที่ยังเข้าไม่ถึงและไม่สามารถมองเห็นได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ